ฝนทิ้งช่วงแล้ว ฝนจะเริ่มกลับมาวันไหน ห้าถึงเจ็ด มิถุนายน พอมีลุ้นฝนบ้าง เก้าถึงสิบเอ็ด มิถุนายน ฝนเพิ่ม ลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิดาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ สี่ มิถุนายนในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้มันจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบ วันล่วงหน้า ฟ้าฝนเมืองไทย ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพื้นที่เสี่ยงสีแดงสีเหลือง เปอร์เซ็นต์ของฝนในวันนี้แต่ละภาค จะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ หลายพื้นที่ หลายสำนัก หลายข่าว ให้ว่าในปีนี้ ฝนจะตกดี ฝนตกต้องตามฤดูกาล และจะไม่มีฝนทิ้งช่วงเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นแล้วที่บริเวณพื้นที่บ้านของแอดมิน ที่บริเวณพื้นที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ เรียกกันได้เลยนะครับว่า ฝนทิ้งช่วงไป เกินกว่า สิบห้า วันแล้วนะครับในวันนี้ สิบห้า วันพอดี และหลังจากนี้เป็นต้นไป ไม่รู้ว่าฝนจะเริ่มตกอีกวันไหน แอดมินกลัวว่าจะเป็นเหมือนในช่วงปี หกสอง หกสาม และ หกสี่ ที่ผ่านมา เพราะปีนั้นแล้งมาก สองเดือน สาม เดือนก็เอาไม่อยู่ ข้าวยืนต้นแห้งตายเป็นจำนวนมาก และปีนี้แอดมินคาดหวังว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะเริ่มมีการหว่านไถ เริ่มเพาะปลูกข้าวแล้ว หลังจากเริ่มเพาะปลูกข้าว ฝนก็ไม่ตกลงมาเลย แต่ก็ยังดีหน่อยในพื้นที่นาลุ่ม ยังพอมีความชื้นอยู่บ้าง แต่น้ำที่เคยขังบริเวณพื้นที่นาลุ่ม ก็เริ่มลดลงจนไม่เหลือน้ำแล้ว ทำให้ลูกออสที่ก่อนหน้านี้กบได้ไข่เอาไว้ เริ่มแห้งตายไปแล้วนะครับ ส่วนพื้นที่นาดอนไม่ต้องพูดถึงนะครับในช่วงนี้ แห้งซะเหลือเกินนะครับ แอดมินเชื่อว่าในหลายพื้นที่เช่นกัน บริเวณอีสานทางตอนล่าง นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร รวมถึงอำนาจเจริญ คาดว่าในหลายพื้นที่ บริเวณจังหวัดที่แอดมินได้ไล่เลียงไป น่าจะมีสภาวะฝนทิ้งช่วงไม่แตกต่างน้อยไปกว่ากัน ดังนั้นแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้ บริเวณพื้นที่ที่มีฝนทิ้งช่วงในช่วงนี้นะคะ และคาดว่าในวันนี้ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝนยังคงเน้นบริเวณพื้นที่เดิม คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในวันนี้ กรมอุตุแจ้งเตือนจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร และภาคใต้ตอนล่าง พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เฝ้าระวังฝนตกหนักในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ส่วนเปอร์เซ็นต์ของฝนในวันนี้ มากสุดจะอยู่ที่ภาคเหนือ หกสิบเป เปอร์เซ็นต์ รองลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภาคกลาง ส่วนภาคอีสาน กรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคใต้และภาคตะวันออกฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในช่วงนี้ถึงแม้ว่าในด้านของร่องมรสุมยังคงปนเปื้อนวนเวียนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนก็จริง แต่นะครับเริ่มขยับขึ้นไปบริเวณพื้นที่ฝั่งบนของประเทศไทยทางตอนบนแล้ว โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบน ส่วนนะครับทางฝั่งล่างในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดเข้ามาปกคลุม มรสุมไม่แรง ดังนั้นฝนที่เกิดขึ้นจึงเกิดขึ้นได้ยากอยู่นะครับในช่วงนี้ แต่ถามว่ายังคงมีฝนตกฟ้าคะนองไหม ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองลงมา และนะครับ ในบางพื้นที่ก็ยังไม่มีฝนเช่นเดิม ถึงแม้ว่าจะยังไม่เข้าสู่ในด้านของการคาดการณ์สภาวะฝนทิ้งช่วงจากกรมอุตุนิยมวิทยา ที่คาดว่าจะเริ่มตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนนี้มิถุนายน จนถึงกลางเดือนหน้ากรกฎาคมก็ตามนะครับ แต่พื้นที่บ้านของแอดมินก็เริ่มมีสภาวะฝนทิ้งช่วงแล้ว ฝนที่เกิดขึ้นจริง ปริมาณฝนฝนมืดมาแต่ละที ก็เบี่ยงซ้าย เบี่ยงขวา เบี่ยงหน้า เบี่ยงหลัง รวมถึงมืดมา ก็แยกออกข้าง แหวกออกข้าง หรือบางทีเมฆก็สลายหายวับไปกับตา ซึ่งนะครับ ในด้านของวันนี้ก็ยังคงมีลุ้นในด้านของฝน พอให้ใจชื้นขึ้นมาบ้าง เพราะมีหย่อมความอากาศต่ำบริเวณเวียดนามทางตอนบน แต่ก็อยู่ห่างจากประเทศไทยมากอยู่นะครับ แต่ก็จะมีด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาช่วย ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเช่นเดิมนะครับ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนสะสม น้ำท่วมและน้ำหลาก ซึ่งเกิดขึ้นได้ในบางจังหวัด และในบางพื้นที่ของจังหวัดนั้นที่จะมีฝนเข้ามานะครับ ไม่ทุกพื้นที่ ซึ่งภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ จะมีฝนเข้ามาร้อยละหกสิบ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย กำแพงเพชร และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนมและมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละสามสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาตั้งแต่ระนองขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่พังงาลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ